สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราอะว่าง เพราะว่าเราอะเพิ่งสอบ final เสร็จ แต่ว่าโปรเจกต์ยังไม่เสร็จนะคะ สมมุติว่าว่างเลยกันเนาะ ก็เลยมีแผนจะมารื้อตู้เสื้อผ้า เอาเสื้อผ้ามือสองที่เราอะไม่ค่อยได้ใส่แล้ว เอาไปขายต่อหรือว่าเอาไปบริจาคนะคะ เพราะว่าเราอะเป็นคนที่แต่งตัวไม่เก่งเว้ย แล้วเราอะก็จะมีแต่แบบชุดบางชุดที่เราชอบใส่มากๆอะ ใส่อยู่แบบนั้นแหละ ใส่วนไปเรื่อยๆ เป็นเสื้อตัวโปรดกางเกงตัวโปรดเนาะ เราก็เลยจะมาป้ายยาทุกคนกันค่ะว่าเออเนี่ยมันน่ารักนะ มันควรมีติดตู้ และที่สำคัญคือราคาหลักร้อยอะ แล้วเราก็จะมาบอกพิกัดให้ทุกคนกันด้วยนะคะ รับรองว่าเสียตังค์ตามกันแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวโปรดของเรายืนหนึ่ง number one มากก็คือเดรสสีขาวค่ะ เป็นเดรสกระโปรงนะคะ เป็นเดรสกระโปรงแบบนี้ระบายระบายหน่อย ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาทอะทุกคนไม่เกินนี้ เราซื้อมาจาก ไอ จี ชุดเดรสนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นพิกัดไว้ให้เนาะ คือเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยมันใส่ได้ทุกโอกาสเว้ย ไม่ว่าจะไปคาเฟ่หรือว่าไปทะเล ถ้าเราอะจะเอามา match กับใส่ตัวเดียว หรือว่าเอา match match กับเสื้อกล้ามหรือใดๆอะมันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอะแล้วก็รู้สึกว่าใส่บ่อยๆได้ไม่เบื่อลูกรักตัวใหม่ที่เพิ่งได้มา อีอังกางเกงตัวนี้จะเป็นสีเขียวเนาะ อันนี้เราซื้อมาจาก ไอ จี ประดับนะคะ ตัวนี้ได้มาในราคาแบบ เดี๋ยวขอแอบดูแป๊บนึงนะ
ร้อยห้าสิบบาท
เหมือนได้ตอนโปรโมชั่น มันลดแล้วอ่ะ เราซื้อผ่าน Shopee นะ เราใส่บ่อยมาก คิดอะไรไม่ออกอ่ะ ก็หยิบตัวนี้มาใส่เลยอ่ะ เพราะว่ามันง่าย มันเป็นชุดเดียวใช่ไหม ใส่กับผ้าใบก็น่ารัก แล้วก็สะพายกระเป๋าใบเล็กๆต่อกันตัวที่สามเลย ตัวที่สามตัวนี้ก็เป็นลูกรักอีกหนึ่งตัว เพราะว่าใส่บ่อยมาก จะเป็นเดรสใส่เดี่ยวข้างหน้าเป็น small แบบมา และที่สำคัญคือเราชอบเพราะว่ามันเป็นผูก ตัวนี้มาจากสไตลิสต์นะคะ ราคาประมาณ สามร้อย บาทประมาณนี้ เราจำราคาเป๊ะๆไม่ได้เนาะ
เราชอบตรงที่ว่าคือเราอะตัวเล็กใช่ป่ะแล้วแบบถ้ามันมีผูกสายอะมันก็จะทำให้แบบมันปรับระดับได้อะแล้วก็เป็นกระโปรงทรงตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีผูก
บางทีเราจะใส่เป็นเสื้อสีขาวข้างใน แล้วก็เป็นเดรสสายเดี่ยวตัวนี้นะคะ หรือบางทีเราก็จะหยิบคู่กับนี่เสื้อคลุมไหมพรมสีขาวจะเป็นแบบนี้นะคะ เสื้อคลุมตัวนี้เราได้มาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มาจาก ไอ จี New Q นะคะ ตอนนั้นมันน่าจะลดนะประมาณนี้ มันเป็นผ้าไหมพรมแล้วผ้ามันดีมากอะเป็นสีขาวน่ารักคลุมได้กับหลายตัวเอาไปใส่คลุมกันแดดก็ได้เนาะ แล้วก็เป็นขอบหน่อยๆค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวไปลองให้ดู ตัวต่อไปนะคะ เราคิดว่าทุกคนน่าจะมีติดตู้กันอยู่แล้วอะก็คือเชิ้ตขาวนั่นเองค่ะ เป็นตัวที่ใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆ คือตัวนี้เราซื้อมาแบบปีสองปีสามปีได้แล้วนานมากเราจำไม่ได้แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเชิ้ตขาวอย่างนี้จะเป็นทรงปล่อยๆหน่อยมีกระดุมทั้งหมดนะคะป้ายของยี่ห้อนี้ค่ะ คือเราจำราคาไม่ได้น่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทประมาณนี้แหละค่ะ และเราอ่ะก็จะชอบจับใส่กางเกงขาสั้นหรือว่ากางเกงยีนสามส่วนค่ะ มันอาจจะแต่งขาอย่างนี้ใช่ป่ะนิดนึงแล้วก็ปลายขาก็จะขาดด้วยเป็นขาลุย ตัวนี้เป็นของประดับนะคะ ได้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองเว้ยทุกคน มันถูกมากๆอะใส่กับเสื้อยืดก็ได้กับเสื้อเชิ้ตก็ได้ เรารู้สึกว่าเออมันน่ารักดี แล้วก็ใส่กับผ้าใบเนาะ วันไหนอยากแต่งตัวแบบ boy ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอีก item ที่ควรมีมากๆเลย ต่อไปนะคะภูมิใจนำเสนอมาก ขอบสีชมพูตัวนี้นั่นเองค่ะ คือมันสีสดใสมากเว้ยทุกคน มันเป็นขอบที่ขอบกำลังพอดีอ่ะ แล้วก็ไม่สั้นเกินไป แล้วก็เนื้อผ้าดีมาก ตัวนี้เราซื้อมาจากสไตลิสต์นะคะ ราคาสองร้อยยี่สิบบาท เราอ่ะจะชอบมาหยิบ match กับกระโปรงตัวนี้นะคะ เป็นกระโปรงยีนสีครีม ขออภัยในความไม่ได้รีด ตัวนี้เราซื้อมาจากใน Shopee ราคาประมาณร้อยไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มันถูกมาก แล้วเราก็จะมาจับ match คู่กันนะคะ เสื้อตัวนี้กับกระโปรงยีนตัวนี้เนาะ เดี๋ยวไปลองให้ดูกัน ต่อมานะคะทุกคนเทรนสีสดใสมันมาปะเสื้อเชิ้ตสีเขียวตัวนี้ค่ะ ขออภัยในความไม่ได้รีดอีกแล้ว เราแบบว่าไม่ได้รีดหลายตัวมาก เราก็เลยเอามาให้ดูก่อนเนาะเป็นเชิ้ตสีเขียวตัวนี้ เราจะหยิบใส่กับกางเกงยีนสีขาว ตัวลืมบอกราคาตัวนี้ก็ได้มากับสไตลิสต์เหมือนกันพร้อมตัวสีชมพูเมื่อกี้เลย ตัวนี้ได้มาในราคาสองร้อยเก้าสิบบาท คือมันน่ารักมาก ผ้ามันดีมาก แล้วก็ที่สำคัญซักแล้วสีก็ยังไม่ซีดนะคะ บางแบบบางยี่ห้อมันจะสีซีดเนาะ แล้วเราอ่ะก็จะมาจับ match กับกางเกงที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือกางเกงยี่ห้อเมาดอกไม้นั่นเองค่ะ เราอ่ะมีเมาดอกไม้ตัวนึงก็คือเมาดอกมะลินะเป็นสีขาว คือทรงมันสวยมากเว้ยกางเกงของเมาดอกไม้อะราคาเก้าร้อยกว่าบาท แต่เราว่ามันไม่แพงเลยนะ มันคุ้มมาก จับใส่คู่กันแบบนี้มันน่ารัก เสื้อครอปอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็ได้มาจากสไตลิสต์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาท อันเนี้ยเป็นขอบสีขาว เพราะว่าเราอ่ะจะมาหยิบ match กับยีนก็สวย อะไรก็สวย หยิบใส่ง่าย เราอ่ะก็จะชอบมาหยิบ match กับกางเกงร้านนึง คือกางเกงร้านเนี้ยเราชอบมาก ชื่อร้านว่า G Wester นะคะ นี่เป็นแบบนี้ คือเรามีร้านเนี้ยประมาณสามตัว รุ่นเนี้ยเป็นสีน้ำเงินตัวใหม่
รุ่นนี้เป็นรุ่นเอมม่านะคะ ราคาจริงๆอ่ะมันจะอยู่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ แต่เราอะเหมือนซื้อมาพร้อมโค้ดลดใน Shopee นะคะ ได้มาในราคา
ค่ะสามร้อยยี่สิบบาท จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปลองให้ดูการคู่กับเสื้อยืดตัวนี้ ไปต่อค่ะทุกคนอย่าหยุด แม้ว่าแสงจะเริ่มมืด <laughs> เพราะว่าเหมือนฝนจะตกนะคะ เราก็ยังจะถ่ายต่อไปก่อนเนาะ ตัวนี้นั่นเองค่ะ ดูทุกคนมันน่ารักปุ๊กปิ๊กไหม มันเป็นขอบสีม่วง แล้วก็เป็นกระดุมนะคะ ตัวนี้เราซื้อที่สไตลิสต์เหมือนกัน ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น มันน่ารักมาก แล้วเราก็จะมาหยิบใส่กับยีนหรือว่าใส่กับเมาดอกไม้ก็ได้นะคะ แล้วก็ยีนตัวนี้ที่เราจะมานำเสนอ มันใส่แล้วมันทำให้เราดูสูงอะ คือเราสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ละกัน บวกไปเผื่อๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราสูงขึ้นอะ เพราะว่ามันเป็นทรงแบบจีบ แล้วก็รู้สึกว่าเราผอมด้วย รู้สึกว่าเอวเล็กเนาะ เป็นแบบนี้เราอะซื้อตัวเนี้ยมาในราคา
ตอนนั้นมีลดใช่จำได้แล้วก็คือ สามร้อยเก้าสิบ ใช่ป่ะปกติแล้วราคาร้านเนี้ยจะอยู่ที่ตัวละสามร้อยเก้าสิบ ขนาดไม่ลดยังถูก แล้วเราอ่ะได้ลดมามันเหลือ สองร้อยเก้าสิบ เราใช้โค้ดลดอีกลดอีกหนึ่งร้อย
เหลือตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบอะ ตัวละสองร้อย ตัวละสองร้อย ยีนคุณภาพดีด้วย ไม่ใช่ยีนบางๆนะคะ เป็นยีนแบบยีนจริงๆอะ เราก็จะมาจับแมทกับเสื้อตัวนี้ให้ดูนะคะ เดินทางมาถึงเสื้อยืดตัวโปรดนะคะ ตัวแรกเลยภูมิใจนำเสนอเสื้อยี่ห้อเปมาก เขาอ่านว่าน่าจะอ่านว่าเปนะ เราอะมีประมาณสองตัว สามตัวเนี่ยแหละ หาไม่เจอแล้ว มันหายไปในตู้เสื้อผ้า เรายกตัวนี้มาเนาะ จะเป็นเสื้อมัดย้อม ใส่ไปทะเลเอย ใส่อยู่บ้านเฉยๆเอย ก็น่ารัก แล้วเราก็จะมานำเสนอคู่กับกางเกงที่เรามีมาถึงสามตัวค่ะ ไอ จี นี้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ เป็นกางเกงขาสั้นแบบนี้ เราอะมีทั้งหมดสามสีก็คือสีขาว สีครีม แล้วก็สีดำ แต่สีดำเอาไปซักอยู่นะคะ เป็นสีขาวแบบนี้ เนี่ย มันเป็นทรงที่น่ารักมาก ใส่แล้วมันเก็บพุงเก็บเอวมาก แล้วก็ผ้ามันไม่บางอะ ขนาดเป็นสีขาวผ้ามันไม่บางเลย ตัวละประมาณสองร้อยสามสิบบาท แต่ตอนนั้นอะเราซื้อโปรโมชั่นสามตัวหกร้อยมั้ง ส่งฟรีด้วย มันตกเหลือตัวละสองร้อยอะ มันถูกมากทุกคน เราก็เลยซื้อมาทั้งหมดสามสีนะ เป็นกางเกงที่เราใส่บ่อยมาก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 เลยค่ะ แล้วก็เสื้อยืดตัวต่อไปที่เราพา to present นะ เห็นด้านหน้ามันจะมีสกรีนเล็กๆใช่ไหม แต่คือด้านหลัง ดูสิ มันน่ารักมาก ดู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  คือเราอะซื้อมาในราคาประมาณสองร้อยเท่าไหร่เนี่ยแหละจำไม่ได้นิดๆอะเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ร้านไว้ให้นะคะ เป็นร้านนี้ แล้วก็เราอะก็จะมาหยิบใส่กับกางเกงร้าน New Q นะคะ New Q เรามีกางเกงยีนของเขาประมาณ ห้าหก ตัว มันเยอะมากอะตัวนี้เราเพิ่งซื้อมาใหม่เนาะ มันจะเป็นสีเข้มเฟดเฟดหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้มนะมันก็ไม่ได้อ่อนอะเขาเรียกว่าสีเฟดหรือเปล่า แล้วก็เป็นทรงกระบอกนะคะ มีขาตรงหัว ตรง เขาเรียกว่าอะไรไม่ถึงหัวเข่าใช่แล้วก็ปลายขาปลายขาไม่ขาดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองคู่กับเสื้อยืดตัวนี้ให้ดูเนาะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน หวังว่าจะมีเสื้อผ้าที่ถูกใจทุกคนแล้วก็เสียเงินตามกันนะคะ
คือเราอะรู้สึกว่าการใส่เสื้อซ้ำอะเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราอะก็ใส่เสื้อซ้ำบ่อยมาก และอีกอย่างที่สำคัญนะคะ ก็คือบ้านเรามีเครื่องซักผ้าค่ะ
แล้วก็ถ้าใครนะคะมีร้านเสื้อตัวโปรดกางเกงตัวเก็บก็คอมเมนต์ไว้ให้เราข้างล่างด้วยนะคะ เราจะได้ไปตามส่องตามซื้อกันเนาะ ก่อนจะไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ตามตามกันนะคะ ถูกแล้ว มีเสื้อ มีแล้ว